โหมะพร้าวอร่อยจังเลย มะพร้าวน่าอร่อยจังเลยลูก เย่เย่เย่ เราไม่ได้เอาขากล้องมาเอ๊ะหรือว่าอยู่นี่เนาะ ฮะมีไหม มีไหมพ่อ ขากล้องมีไหม เอาให้แน่ ย้ายกับหลานท่าแป้งน้ำกัน เออว่าจีนอนตอนนี้แม่โอ้ยลูกข่อยสินอนเด้อเด้อ เด้อพี่น้อง ลูกข่อยสิหลับ มาลูกมา เอ้ยลูกข่อยอยากนอนน้องเพชรอยากนอน อืม อยากนอน เอเอ เอเอเอ เอเอเอโอ้กระซิบ สิบเรื่องหูสิบเรื่องหูสิบโอ้โหโอ้ละนาย
มันยังไงนี่นี่มีแต่อุ้มแท้โอ้ย
อ๋อนอนไหม โอ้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  เดี๋ยวยายหมอนมาให้ ขาเปียก
เฮ้ยคุณแม่
เห็นไหม
ว่าเปิดบทเขียนอยู่ดิ สีเผาน่ะ อันที่ยางครับ
อ๋อ
เออเจ็บวะโอ้
อยู่ในของอยู่ในของเก็บของ
โอ้
อ๋ออะไรลูกอะไรอะไร มา ยายเอานอนลูกมา นอน น้องเพชรอยากนอนด้วยจ้า อืม เอ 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 เอเอเอ อันเฮ็ดเนี่ยย่างกินค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเอายายตายอยู่หันลูกตายอยู่หัน
รู้ตัวแท้ตัวนึง
โอ้ยมันเหลือซ้ำนั่นเหรอขามัน สวัสดีค่ะว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอดาวให้ยายก่อนขอดาวให้ยายก่อนสิขอดาวให้ยายสิ ขอดาวให้ยายสิ เหม็น เหม็นหนึ่ง ขอดาว แม่แตนห้าสิบค่ะ ห้าสิบเอ็ดแล้วค่ะ ไปสารคามมา มาซัมซุงตัว จะกลับขอนแก่นนอนกับยายคืนนึงก่อน เว้ย ตัวข่อยว่าสินอน ตัวก็ข่อย รอกินแตะนมข่อย เผ็ดมานี้ ยัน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  มาแล้วดาวหนึ่งร้อยดวงขอบคุณค่ะเอาอีหลามาขอบคุณค่ะคนแม่ลูกเร็ว ดาวสองร้อยดวง ขอบคุณค่ะ ดาวหนึ่งร้อยดวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมาแล้วเร็วๆมามาโอ้ขี่ ขอโทษด้วยค่ะ น้องพลอยน้องพลอยเข้าห้องน้ำอีกแล้วบัดนี้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวเบิ้งเด้อขันยุขันยุทาจังสันแมนนี่นั่นนั่น นั่นจ้าพี่น้องนั่นโอเคโอเคลูกได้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 ไม่เป็นไร อยู่แบบนั้นแหละลูก เอ้ยเบง โอเคค่ะขอบคุณค่ะสุขสันต์วันแม่ค่ะเหมือนกันเด้อค่ะคุณแม่คุณยาย คุณพี่คุณป้า เพื่อนเพื่อน ทุกคนนะคะสุขสันต์วันแม่ ทุกคนเลย เอฟ ซี เอฟ ซี ลูกแอนลูกบอย ลูกข่อยกัน หมุนหน้าหมุนหลัง อีกคนนึงอือแล้วอีกคนนึงอ่ะ
จับเลยจับจับ
กินนั่น ไป ไปอำเภอกระนวนฝนตกแห้งหลายมาหอดมาหอดอันซ้ำสูงนี่ล่ะตกบักคักมืดฟ้ามัวดินอยู่ เลยบ่เข้าบ้านเลยเลยไปอำเภอกระนวนเลยไปซื้อของอยู่บิ๊กซีมาให้ยาย วันนี้ยายแตนก็จะเป็นตัวแทนของลูกของหลานมาไหว้คุณแม่หนูนะคะ ทำแล้วค่ะแต่ยังไม่ลงคลิปให้ดูเฉยๆสุขสันต์วันแม่ค่ะ ลูกก็ไหวแล้วล่ะไหวตั้งมืออยู่เส้นทันหุ่น กับยายแตนเมื่อคืนนี่ก็ ไหวยายแตนแล้วล่ะ อันนี้ก็มาไหวยายหนู
ยังบ่อยๆนะ โอ้ แม่นบ่
เอ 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 เอ
กินน้ำ
ว้าวดาววันแม่ทำไมได้เยอะจังเลยสี่ร้อยห้าสิบดวงแล้วขอบคุณค่ะ นี่หลาขออีใส่ มึงเด้อ
มันกิน
ฮะ
มันกิน
มาทายอยู่ เข้าห้องน้ำนั่นน่ะท่าเพิ่น ท่ามาตรฐานเพิ่น ตา ตา
จับใจ จับใจ จับใจ
โอ้ยดึงส่งย้ายขี้มาเลย
ได้ยินเสียงมาแล้ว
อะไรได้ยินเสียงมาแล้ววันนี้ได้ยินเสียง
เอาไม้มามันมันทิ่มมือเอาน่ะลูกเดี๋ยวมาเล่นไม้มามาตามของมาเออเอาเลยเอาเต็มที่เลยอ่ะ
เอาไปไป ไปหาตาเร็วๆ
ว้าย
ขี่ <laughs> ตา
จีจีเออจีกันจีรถจีกันจีรถ
บอกว่าขี่ขี่วันนะพี่น้อง
จีกันจีรถ
<laughs> บอกตา
โอ้ยเราเห็นมันไม่อย่างนั้นมั้ง รถพ้นดีป่ะเนี่ย
บอกตาว่า
จี
วันนะ
แม่คน
อ้าวลูกก๋วยโอ้ยตามเข้าไปเท่า นี่
เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้เจ็บไหมลูก
บอบอ
จ้าขี่ก็ขี่รถลูก
เออกะกีนะนะกีกีกะกี